เดเลดครับเขาเกิดบ้านฟ้า
เอา
ล็อกเครื่องครับ
ก็ว่าต้องการ น่าจะไปเลยนะพี่เขาไม่ได้แล้ว
มา
ไม่ไลน์แล้ว
อุ้ยโอ้โหไม้ไม่มีเย็ดโด เย็ดแม่ไม้ไม่มีซ้ายเนี่ย อยู่กู
ใช่
ยัดไม้เลยนะ ไอ้เหี้ยเอ้ยยัดแม่โตมาเทรดดิ
ได้ได้ได้
กูมี ดิ้นฮุกอ่ะไอ้สัตว์ โหล้มว่ะสวย
พี่เล่นได้ปะหรือว่าให้ล้มเลย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ขอคิวก่อน
อยู่ไหนวะ
มันอยู่ในบ้านฟ้าพี่ตามรอยไปอยู่
ฉีกแล้ว
ขึ้นเนิน
อยู่กู
ได้ผม ไม่ได้ไม่ได้ตามพี่เอก
อยู่กูอยู่กู โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห
อ่ะมึงโต สวนคุณใครนั่งอยู่กับตัวสวนมาเลยครับผมเลยก็ได้นะ สวนมาเลยสวนมาเลย นี่มาไอ้สัตว์ มาเลยโตมาเลยมาเลย
มาเลยมาเลยใช่ปะ
เออ ลองตีมึง
เอาเครื่องก่อนก็ได้
มาได้เยอะแล้ว
เดดเดอะเบสเหรอ
ได้ครับ
มีป่าวะ
ได้90แล้วมั้ง มันไปนะ
อ่า
กลับทืบเครื่องครับกลับไปแล้ว อยู่กับผมช่วยได้ครับ
ไม่มีนะ
ไปช่วยเปล่า
ไม่ต้อง
กลับ กลับ
รถเราไปช่วย ออกซ้ายไปอ้อมออกซ้ายไปค่อยๆเดินไปออกซ้ายไป
กลับมาเครื่อง
ไปทดไปทดไปเลย
กลับ
ทางเครื่องช่วยเลยทศ
น่าจะไปเครื่อง
มาเครื่อง
มาผม ไม่เอาหาคุณลิน โอ้โหแม่แมสรอบนี้เฮี้ยจัดแมสเทพสักอันก็ไม่เห็น อยู่ซ้ายบ้านใหญ่นะ
ยังไม่โดน
ผมหิวว่าเก้าแล้วพี่
หนึ่งแจ๊ะ โอ้โหไม้ไปไหน
วางบนทศ
เอ้า
เอ้า เอ้าเขาไม่ตี
เอ้างง
เขาไม่ตี วนไปไม่อีกรอบนึงพี่ไม่อีกรอบนึงเดี๋ยวบอกให้
ลงครับลงทุกวันนะ อย่าลืมไปกดไลค์ให้นะครับ
เออยาว
ทศมึงวิ่งไปหาโตเลยทศ
ต้องอยู่ไหนครับ
ตรงที่โดนแขวนแหละ
เขาอยู่ ท่อนสูงพี่ท่อนสูง
ไปรอช่วยเขาเลย
เข้ามาอะไรบ้านฝา เอ้ยกลับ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 
กลับมา
ไปได้ปะ
ยังครับอยู่ข้างหน้าผมเลย
ยืนรอมายืนรอไอ้โตวิ่งเข้าไปเลยทศวิ่งเข้าไปเลยทศ
ยืนนิ่ง ยืนนิ่งเลย
มึงอย่าโดนฟรีให้โตโดนอ่ะ
มาผมนะมาผม ช่วยได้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 
เอาโตต่อนะมั้ง
ใช่ครับผม
ขวาบน
ฮิวอยู่เจ๊กเปิดประตูให้หน่อยครับ
โอ้โหมันบล็อกไม้ เป็นเมน
เบ็ดเมน รอ ประตูตรงนั้นมีใกล้ๆบ้างไหม
มีซ้ายกลางเหรอพี่
มาเปิดสายกลางก่อนเปิด99ไว้ก่อน
ใกล้
น่าจะอยู่ข้างล่างเลยหรือ
คุณลินรอผมนะ
เอาละ
ทศวิ่งมาทศ
รถพร้อม
คุณลินตะปิ้นทำงานยัง
ทำแล้วครับมีแล้วครับ
ทศมาทศ ทศมาทศ
ลงปะ
มา มันยืนบล็อกมันยืนบล็อกมันยืนบล็อก ไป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  ไปไปคุณลินบังให้ทศคุณลินโดนแล้วใครโดนวิ่งขึ้นมานะใครโดนวิ่งขึ้นมา ระวังโดนดึงหลังนะ สวย สวยขึ้นมา ไปซ้ายไปซ้ายซ้ายกลางซ้ายกลาง ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน Save the best เหรอวะ เดี๋ยวใหม่เดี๋ยวใหม่ โต
โหยังมีไม้อยู่
บล็อกให้คุณลิน
นิดเดียว
ขึ้นมาก่อนทศ
อยู่ไหน
นี่เนี่ยว่ามา
ตัวอย่ามองมันนะ ยืนที่เดิมนะ ทศอ้อมเนินทศอ้อมเนินไปเข้าฝั่งไม้ อ้อมเนินไปเข้าฝั่งไม้โตเดี๋ยวมึงรอกู อ้อมถึงแล้วบอก
ก็อยู่ข้างล่าง
อยู่ไหน
ข้างล่างเลยเฮ้ยเขาบล็อกทางปะเขาบล็อกทางอยู่
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เออ
งานชุบไปนะ
ไอ้ทศมาทศทศมาทศมาทศมาทศแป๊บนึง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 ไปเฮ้ยไอ้เหี้ยช่วยเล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 ย โตขึ้นไปโตขึ้นไปมาทศมา
โอ้โห
ขึ้นมาเลยขึ้นเลย
ขึ้นมาหิวก่อน ผมหิวให้พี่ก่อนนะ
อยู่กู ไม่เอาแล้วกลับไปหาทศ ทศตายยังวะ
ยัง ไปต่อ
โตอยู่ไหน
ที่เดิมที่เดิม
เดี๋ยวเหมือนเดิมเดี๋ยวเหมือนเดิมต้องบล็อกต้องบล็อก ต้องบล็อกหน้าหลังมันก่อนแล้วให้คุณลินวิ่งลง คือถ้าคนช่วย ไม่เจ็บฟรีอ่ะช่วยได้
มีใครมีบอลโล่ไหมพี่
ผมมี
คุณลินมีคุณลินมี คุณลินอ้อมเข้าหลังไม้ครับ
ได้ครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม โอ้ยพึ่งนะ
น่าจะดักเหมือนเดิมอะ
เออดักเหมือนเดิมแหละรอ คุณลิน โตบล็อกประตูโตคุณลินลง
กำลังไปครับ
ได้
บล็อกไว้บล็อกไว้บล็อกไว้
บอกไม่ทันบอกไม่ทัน
ลงได้ยัง
ลงแล้วครับลงมาแล้วครับ
โอเคโอเคออกมาแล้วออกซ้ายนะ
เฮ้ยมันไล่พี่เอก
ครับช่วยแล้วครับ
ไปโตไปตัดกูแตก สวยแล้วสวยแล้วออกมาไกลไกล basement ไกล basement ไปฮิวฮิวกันก่อนสองคนโตมึงฉีกไปก่อน
อยู่เลยไหม หยุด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 
เออ ฮิวกันก่อนฮิวกันก่อนไกล basement แล้ว
อยู่บ้านเล็ก
รอดอยู่แล้วรอดอยู่แล้วรอดอยู่แล้ว
หน้าบ้านเล็กหน้าบ้านเล็ก
โตอ้อมมาเลยอ้อมมาทางนั้นแหละ สวยแล้วสวยแล้ว
ตรงไหนพี่เอก
ไม่รู้มันไปป่ะนะไอ้ยวนอยู่ตรงพี่วนอยู่ตรงพี่
อ้อมซ้าย
โตวิ่งเปิดตูโตวิ่งเปิดตู
ประตูใกล้
ไปเปิดตูเลยมึงอะ ประตูเนี่ยประตูกลางเนี่ยซ้ายกลางเนี่ย อ่ะเขาเปิดให้แล้วมา
เหมือนเขาดู stream อะ
ร อเอา คุณนี่มีทางหลังอยู่ป่ะน่ะ
ไม่มีครับแล้ว ผมตายแล้วผมตายแล้วออกเลยก็ได้
คุณลิงคาใบไม้หน่อยคาใบไม้หน่อย
คันไม้คันไม้คันไม้
ธนาคารอยู่ครับ
ไอ้เหี้ยทศ ไอ้ทศมีทางหลังอยู่ป่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เอา
รถตายละ เอาให้ขึ้นนะพี่
ตัวบล็อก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 
ถ้าบล็อกหลุดแล้วเนี่ย
สวยกูคานกูคานกูมีทางหลัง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 
พี่เอกตายไหมเนี่ย โอเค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  เฉพาะแทงหลังครับ
บอกให้มันหน่อยบอกให้มันหน่อยบอกให้มันหน่อย ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย
โอ้
นึกว่าจะแทงวาว
<laughs>
เตรียมขับเลยเมื่อกี้
ลุ้นนะเนี่ยลุ้นเหมือนกันเนี่ย
นี่แต้ม32,000ขอยิบหน่อยครับ
เฮ้ย แต้มตันว่ะโอ้ไม่น่าเลยเดินเร็วๆเชี่ยแมงมุม
โอ้
อืม